สวัสดีค่ะนุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนวันนี้นุ่นก็พาทุกคนมาดู ลูกพลับตากแห้งของนุ่นนะคะ ที่นุ่นได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ แล้วก็มีข้างหลังทางด้านโน้นอีกนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะนุ่นก็จะมาเก็บลูกพลับนะคะ นี่นะคะ มันหลุดออกจากไม้นะคะ อันนี้ก็แห้งมากแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนุ่นก็จะ ค่อยๆทยอยเก็บนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องแกะออกจากไม้นี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ อันนี้มันแห้งมากเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าแห้งๆแบบนี้นะคะ เวลาที่เราจะเอาไปกินนะคะ ทุกคนก็คือเอาไปลวกกับน้ำร้อนก่อนนะคะ เอา กดน้ำร้อนกับอะไรนะกระติกน้ำร้อนนะคะ กดกระติกน้ำร้อนใส่น้ำเนี่ยนะคะ แล้วก็เอานี้ลงไปจุ่มนะคะ เอาไปแช่ไว้สัก 5 นาทีนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมากินได้นะคะ มันก็จะนุ่มนะคะอันนี้มันก็เป็นวิธีที่นุ่นใช้ประจำนะคะ ทุกคนเพราะว่าเวลาเราตากนี่นะคะ มันแข็งมากนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ยังโอเคอยู่นี่นะคะ เวลาบีบๆนี่นะคะ มันยังได้อยู่นะคะ แล้วก็จะเริ่มเก็บแล้วนะคะ มันก็มีแมลงมาตอมบ้างนะคะ ทุกคนแต่ว่าเวลาที่เราไปเก็บไว้นานๆนะคะ มันจะไม่ขึ้นราสีเขียวนะคะ อันนี้สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ เก็บปีนี้นะคะ สามารถเอาไปกินได้ถึงปีหน้านะคะ ทุกคนนี่นะคะ จะให้ทุกคนดูนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ